เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota Corolla ครับ Toyota สามห่วงทนหายห่วง ในราคา สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองไปขับใช้งานกันแดดกันฝนได้สบาย เกียร์ออโต้จกไฟฟ้าทั้งคัน เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นฉ่ำ น้ำมันล้วนๆนะครับ พร้อมใช้วิ่งทางไกลได้เลย ภายในยังสวยครับ สวยสะอาด เบาะหนังสวยๆ ไม่ขาดไม่โทรม กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เกียร์ออโต้ แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด ห้องเครื่องสะอาดเช่นกันครับ แห้งๆ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ พิกัดดูรถอยู่นนทบุรี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่หาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ไปดูทดลองขับกันก่อน คันนี้มีภาษีขาด สอง ปีนะครับ ก็ไปต่อตอนโอนได้ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ